สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิเช้า นิเคอิ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ตัวเด่น เก้ากับหกตัวรองก็ห้ากับหนึ่ง แต่จริงๆมันน่าจะเป็นห้ากับหนึ่งมากกว่านะ แต่ก็ตามแนวทางที่เราวางไว้ก็แล้วกันเนาะ เก้าก็คือเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า หกก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า ห้าก็รูดห้าก็รูดหนึ่งเลยหกสามห้า ห้าหนึ่งสาม สองเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสามหก หกเก้าหนึ่ง เมื่อวานนี้ของของเราก็เข้านะนิเคอิ เข้าทั้ง วี ไอ พี ทั้งธรรมดา รู้สึกว่านิเคอิเช้านี่จะเข้าโต๊ดเด้อ วี ไอ พี แล้วก็เข้า ต่อมานิเคอิบาย ตัวเด่นห้ากับหนึ่งเหมือนกัน ตัวกันตัวรองก็แปดกับสองนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็สองสามเนาะ สามตัวก็ศูนย์สองหนึ่ง หกสี่เจ็ด เจ็ดห้าแปด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งแปดสอง หนึ่งสี่เจ็ด หกสองสี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเนื้อถูกสามตรงตรงๆเนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่วางไว้ก็รูดห้ากับหนึ่งทั้งสอง นี่คืออีกเลยนะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยเนาะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกวันเนาะ เพราะว่าหุ้นของเราไม่เคยหลุดนะ เข้าทั้ง วี ไอ พี ทั้งธรรมดาเลยแต่เสาร์อาทิตย์มันจะมีแต่ วี ไอ พี เนาะ แต่มันซื้อด้วยกันได้นะนี่คือธรรมดากับ วี ไอ พี ขอบคุณทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ